แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้อัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันนะคะ ล่าสุดกระทรวงการคลังเตือน ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำเร็จแล้ว หากยังไม่มีบัญชีธนาคาร ต้องเปิดบัญชี และผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนด่วนนะคะ ล่าสุดนายพรชัยธีระเวชโฆษกกระทรวงการคลังได้อัปเดตความคืบหน้า การยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติหรือผู้ผ่านเกณฑ์นะคะ ตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลในวันที่ สิบ มีนาคมเวลา สิบสาม นาฬิกา มีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำเร็จแล้วจำนวนทั้งสิ้น ห้าล้านเจ็ดแสนสองพันแปดร้อยสิบเก้า รายสำหรับจำนวนผู้ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการ ณ วันที่ สิบ มีนาคม เวลา สิบสาม นาฬิกาจำนวนทั้งสิ้น แปดแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามสิบแปด ราย ทั้งนี้นะคะ สามารถขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ สอง ช่องทาง ก็คือ หนึ่ง ขออุทธรณ์ด้วยตนเอง ผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน ช่องทางที่สอง ขออุทธรณ์ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงาน ซึ่งก็คือธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ ทั้งนี้ข้อมูลอัปเดตล่าสุดเปิดยืนยันตัวตนทุกวันแล้วนะคะ นอกจากนี้ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ลงทะเบียนสามารถขอตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติและขออุทธรณ์ได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดได้ทุกวันรวมทั้งเสาร์และอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะคะและสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส ตามวันและเวลาของแต่ละหน่วยงานนะคะ ทั้งนี้ในเดือนมีนาคมผู้ผ่านเกณฑ์ก็สามารถยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทุกวันรวมทั้งเสาร์และอาทิตย์ โดยสาขาทั่วไปตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา และสาขาในห้างสรรพสินค้า ได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ และสำคัญที่สุดนะคะ อย่าลืมเปิดบัญชีธนาคาร นอกจากนี้ผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยังไม่มีบัญชีธนาคาร จะต้องเปิดบัญชีธนาคารและผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน โดยสามารถเปิดบัญชีพื้นฐาน ซึ่งเป็นบัญชีเงินฝากที่ไม่กำหนดจำนวนเงินขั้นต่ำ ในการเปิดบัญชีทั้งนี้ ประเภทบัญชีดังกล่าวเป็นการให้บริการเฉพาะผู้มีรายได้น้อยนะคะ ที่ลงทะเบียนภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป โดยผู้ที่ประสงค์จะเปิดบัญชีดังกล่าวสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อเปิดบัญชีได้จากธนาคารพาณิชย์ทั้ง สิบสี่ แห่งทุกสาขาทั่วไทยนะคะ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนติดตัวไปด้วยนะคะ อัปเดตล่าสุดคลังเตือนยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำเร็จแล้ว อย่าลืมทำสิ่งนี้ สิ่งนี้ที่ว่าคืออะไรต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ